ขั้นตอนการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2567 ผู้ที่อยู่ในกำหนดเรียกเข้ารับการตรวจเลือกคือชายไทยที่มีอายุ 21 ปีบริบูรณ์และผู้ที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ที่ผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จหรือผู้ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกผู้ที่หลีกเลี่ยงขัดขืนไม่มาให้คณะกรรมการทำการตรวจเลือกผู้ที่พ้นจากฐานะยกเว้นหรือผ่อนผันรวมไปถึงผู้ที่จะได้รับการผ่อนผันเนื่องจากอยู่ในระหว่างการศึกษาในประเทศตามมาตรา 29 และผู้ที่คณะกรรมการกำหนดเป็นคนจำพวกที่ 3 ในปีที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่ต้องการขอใช้สิทธิ์ในการยกเว้นและผ่อนผันเช่นพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นนักธรรมหรือผู้ที่ต้องการขอใช้สิทธิ์ในการลดวันรับราชการทหารน้อยกว่า 2 ปีทั้งสมัครใจและจับได้สลากแดงรวมไปถึงผู้ที่ป่วยไม่สามารถมาเข้ารับการตรวจเลือกได้และต้องการแจ้งเรื่องราวต่างๆก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่โต๊ะรับคำร้อง สำหรับขั้นตอนการตรวจเลือกนั้นประกอบด้วยโต๊ะที่ 1 เรียกชื่อและตรวจสอบหลักฐานโดยในโต๊ะที่ 1 นี้จะมีการตรวจสอบหลักฐานคือบัตรประจำตัวประชาชนใบสำคัญแบบสด9หมายเรียกหรือแบบสด35รวมถึงคุณวุฒิการศึกษาและอื่นๆสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครหรือร้องขอเข้ารับราชการทหารก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้โดยจะดำเนินการในโต๊ะที่ 2 ต่อไป ส่วนนิสิตนักศึกษานักเรียนที่จะขอใช้สิทธิผ่อนผันเมื่อแจ้งความประสงค์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการดำเนินการที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัว ในขั้นตอนต่อไปที่โต๊ะที่ 2 ตรวจร่างกายและกำหนดคนเป็นจำพวกโดยจะมีการกำหนดคนออกเป็นจำพวกที่ 4 พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารจำพวกที่ 3 ป่วยซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้ภายใน 30 วัน จำพวกที่ 2 ไม่สมบูรณ์เหมือนคนจำพวกที่ 1 แต่ไม่ถึงกับพิการทุพพลภาพและจำพวกที่ 1 คือร่างกายสมบูรณ์ดีสำหรับจำพวกที่ 1 จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อในโต๊ะที่ 3 เพื่อวัดขนาด ส่วนจำพวกที่ 4 จำพวกที่ 3 และจำพวกที่ 2 จะต้องไปดำเนินการต่อที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัว โต๊ะที่ 3 วัดขนาดคือการวัดขนาดส่วนสูงและรอบอกโดยจะแบ่งออกเป็นคนขนาดถัดรองคือสูงตั้งแต่ 146 ถึง 159 เซนติเมตรและขนาดรอบตัวตั้งแต่ 76 เซนติเมตรขึ้นไปในเวลาหายใจออกคนไม่ได้ขนาดคือสูงไม่ถึง 146 เซนติเมตรหรือรอบตัวไม่ถึง 76 เซนติเมตรในเวลาหายใจออกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างทั้งขนาดถัดรองและคนไม่ได้ขนาดจะดำเนินการต่อที่โต๊ะประธานเพื่อปล่อยตัว ส่วนคนได้ขนาดคือสูงตั้งแต่ 160 เซนติเมตรขึ้นไปขนาดรอบตัวตั้งแต่ 76 เซนติเมตรขึ้นไปในเวลาหายใจออกจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปคือการรอจับสลาก ขั้นตอนของการจับสลากสำหรับผู้ที่ได้รับใบดำจะได้รับการตรวจสอบบุคคลและลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือขวาในใบรับรองผลการตรวจเลือกจากนั้นจึงรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสด43ที่โต๊ะประธานกรรมการก่อนปล่อยตัว สำหรับผู้ที่ได้รับใบแดงจะได้รับการตรวจสอบบุคคลและลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือขวาในใบรับรองผลการตรวจเลือกจากนั้นจึงรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสด43ที่โต๊ะประธานกรรมการและไปรับหมายนัดเข้ารับราชการหรือแบบสด40ที่โต๊ะออกหมายนัดของนายอำเภอสำหรับใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือแบบสด43หรือที่เรียกว่าใบผ่านการเกณฑ์ทหารจะต้องได้รับจากประธานกรรมการในวันตรวจเลือกเท่านั้นและผู้ที่ขอยกเว้นผ่อนผันถ้าต้องการสละสิทธิ์จากการยกเว้นผ่อนผันเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกให้สละสิทธิ์ได้ภายในเวลา 12 นาฬิกาของวันตรวจเลือกและทหารกองเกินผู้ที่รู้ว่าตนเองมีโรคที่น่าจะขัดต่อการเข้ารับราชการทหารนั้นให้นำหลักฐานทางการแพทย์มาแสดงต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือก